เป็นโจรขโมยเด็ก จะมาหาเด็กจับไปขายซะหน่อย โอ้นี่ก็สนามเด็กเล่นทำไมไม่มีเด็กสักคนเลยเนี่ย เฮ้ย ใต้นี้ก็ไม่มี ไม่ลื่นตรงนี้มีไหมเนี่ย นี่เด็กๆจ้า มาหาป้าใจดีแล้วเด็กๆ ไม่มีเลยสักคน แย่แล้วช่วงนี้ไม่มีเงินอยู่ด้วย เด็กก็หายากหาเย็นเฮ้ยอุ๊ย ตรงนั้นมีเด็กแต่ก็เล่นกับพ่อกับแม่ขโมยไม่ได้สิทีเนี้ยทำไงเดียเนี่ย เด็กๆมีเด็กๆไหมแถวนี้เด็กๆ
Let it go Let it go ดึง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  I don't care ดึงดึงดึงตึง ตึง ตึงดึงดึงดึงจ้า The cold never bother me anyway ตึงเราเจ้าหญิงเอลซ่าวันนี้มาเยี่ยมประชากรชาวบ้านสักหน่อยอุตส่าห์ตั้งต้นมาจากเมืองอารันเดล ดูสิว่าประชาชนกินดีอยู่ดีมีความสุขกันดีไหม แต่ทำไมที่นี่มันอากาศร้อนขนาดนี้เนี่ยแล้วเพิ่งมาจากเมืองหิมะไม่ชินเลยอะ
อุ๊ย นั่นเด็กนี่เดินมาคนเดียวดูเพี้ยนเพียนงงงๆด้วยเดินร้องเพลงอะไรอยู่ก็ไม่รู้เข้าไปหาเลยดีกว่า
Let it go Let it go อุ๊ยนั่นประชาชนนี่นะไปหาดีกว่าว่าอยู่ดีมีกินไหม
เด็กเด็กจ้าเด็กเด็กโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูหนูน่ารักจังเลยเห็นหน้าป้าก็รักป้าเลยใช่ไหมล่ะ
ประชาชนประชาชน ประชาชนคะ นี่ราชินีหิมะเอลซ่าค่ะ
ฮะอะไรนะราชินีหิมะเอลซ่า ตายแล้วเด็กคนนี้ท่าจะสติไม่ดีอยู่ดีก็มาบอกว่าตัวเองเป็นราชินีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ไงคะ
เฮ้ยอะไรจ้านี่หนูเป็นอะไรไปเนี่ย
เดี๋ยวเป็นราชินีราชินีเอลซ่าค่ะ
จริงๆเหรอนี่คือเอลซ่าตัวจริงเหรอเนี่ย
จริงๆค่ะอยากได้ลิทเอลซ่าร้องเพลงไหมคะ
อ่ะไหนลองร้องให้ฟังสิ
Let it go Let it go ได้เลยเนาะ
เอลซ่าตัวจริงนี่นะวิตายแล้วตายแล้วฉันได้เจอเอลซ่า ถ้าเราจับเอลซ่าไปขายนะต้องได้เงินดีแน่ๆพวกนักสะสมเจ้าหญิงนะจะต้องทุ่มไม่อั้นโอ๊ยเอลซ่าค่ะเอลซ่า เออนี่มาเที่ยวดูแลประชาชนอยู่เหรอคะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงคะชอบไหมคะชอบบ้านเมืองแถวนี้ไหมคะ
ร้อนเกินไปค่ะ
อย่างนี้ละค่ะเราก็อยู่กันร้อนๆอย่างนี้แหละทีหลังก็ทำหิมะให้มาตกถึงแถวนี้บ้างสิคะ
คุณป้าคะแต่พออากาศร้อนขนาดนี้แล้วเอลซ่าก็รู้สึกว่าเอลซ่าไม่สบายค่ะ
จริงด้วยพอดูปุ๊บนะก็รู้สึกเลยว่าหน้าแดงแป๊ดขึ้นมาแล้วเนี่ยเอางี้แม่เอลซ่าบ้านป้าอยู่แค่นี้เองไปพักผ่อนบ้านป้าเดี๋ยวป้านะจะดูแลหายาหาอะไรให้กินให้หายป่วยเลย
โหดีเลยค่ะคุณป้าที่ใจดีจริงๆเลย
ไปจ้าไปคนเราก็ต้องช่วยเหลือกันเป็นถึงราชินีมาเราก็ต้องช่วยเหลือใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ค่ะเจ้าหญิงเอลซ่านั่งพักตรงนี้ก่อนนะคะนอนได้เลยค่ะนอนได้เลยค่ะเดี๋ยวป้าจะดูแลเองค่ะแต่คนเมืองหิมะเวลาป่วยเนี่ยเขาต้องทำไงกันคะเนี่ย
ต้องกินของเย็นๆนะคะ
ฮะต้องกินของเย็นๆเหรอ
ถ้าเอลซ่าได้อะไรเย็นๆนะคะรับรองหายทันที
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่ะอ่ะอ่ะงั้นห่มผ้านอนพักตรงนี้ก่อนนะ
เอาแต่เอลซ่าเพิ่งบอกว่าเอลซ่าต้องของเย็นๆสิคะ
อุ้ยไม่เป็นไรแต่คนแถวนี้เวลาไม่สบายเขาต้องห่มให้อบอุ่นค่ะห่มไว้ห่มไว้ห่มไว้
แต่เอลซ่ายิ่งร้อนยิ่งไม่สบายค่ะป้า
อ๋อยิ่งร้อนยิ่งไม่สบายเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออเออห่มเถอะแถวนี้ยุงมันเยอะห่มกันยุงไว้ก็ได้ไปไปเดี๋ยวป้ารีบไปหาอะไรเย็นๆมาให้นะจ๊ะ อืมยิ่งร้อนยิ่งไม่สบายเหรอนี่เลยถุงน้ำร้อนเอาไปให้นอนกอดสักหน่อย เติมน้ำร้อนเดือดๆลงไปเลย เสร็จฉันแน่เจ้าหญิงเอลซ่าสงสัยจะขายได้สักร้อยล้านละมั้งเด็กคนนี้ เรียบร้อยอุ้ยร้อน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 อุ้ยร้อนร้อนมาแล้วค่ะเอลซ่ามาแล้วมาแล้ว
ถุงน้ำแข็งเหรอคะ
ลองจับดูลองจับดู
โอ้ยร้อน
ฮะนี่ร้อนเหรอเนี่ยเนี่ยเย็นสุดในบ้านป้าแล้วนะ
มาร้อนมากเลยนะคะป้าขนาดโซฟายังเย็นกว่าเลย
เชื่อป้าเถอะนะในเนี้ยมันเป็นสมุนไพร เอาไว้รักษาเวลาไม่สบายคนแถวเนี้ยเขารักษาแบบเนี้ยหายหมดถ้าไม่รักษาด้วยแบบนี้นะเห็นตุยไปหลายคนแล้วนะนอนกอดเอาไว้นอนกอดเอาไว้เดี๋ยวป้าไปหาอย่างอื่นมารักษาอีกนะห้ามปล่อยนะกอดไว้เลยนะ
ขอบคุณมากค่ะป้ากอดก็ได้
อืมกอดถุงน้ำร้อนแล้วเป็นไงบ้างเนี่ย
ไม่เห็นจะดีขึ้นเลยอ่ะป้ารักษาเป็นไหมเนี่ยแต่ก็มีอยู่วิธีเดียวต้องเชื่อใจป้าไว้ก่อนอ่ะกอดต่อก็ได้
นั่นไงเพลียหลับไปแล้วเสร็จเรา นี่ ลังพอดีตัวเลยจับใส่ลังสักก็เรียบร้อยแล้วโอ้ยโอ้ย ใส่หมอนเข้าไปให้ซะหน่อยเดี๋ยวเจ้าหญิงจะนอนไม่สบาย หลับสนิทแล้วใช่ไหมเนี่ย มา เสร็จแล้ว ก็ ตกใจ ตกใจหมดเยเอลซ่าจะขายสักสามร้อยล้านเลยเอาใส่ลังเลยดีกว่า เฮ้ย ละเมอเหรอเนี่ย ทำไงดีเนี่ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เจ้าหญิงตื่นเถอะเจ้าหญิงคะเจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้าหญิงตื่นก่อนเจ้าหญิงนี่เจ้าหญิงคะป้ามีวิธีรักษาใหม่ค่ะเจ้าหญิง ป้าไปได้ลังจากบรรพบุรุษมาเจ้าหญิงต้องไปอยู่ในลังแล้วเดี๋ยวเจ้าหญิงจะหายเร็ว
จ้ะ
เพราะว่านี่รู้สึกแย่มากเลยใช่ไหมเนี่ยไปเจ้าหญิงค่อยๆเดินหน่อยนะไปลงลังเลยลงลังเลยเจ้าหญิงลงไปเลยค่ะลงไปเลยค่ะอ่าอย่างนั้นเลยค่ะอย่างนั้นเลยค่ะ
เอาผ้าห่มใส่ให้เอลซ่าหน่อยได้ไหมคะ
ได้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 ห่มไปเลย
ไม่ได้ห่มค่ะ
จะไปไหมคะ
เป็นเตียงนอน
เจ้าหญิงก็เรื่องเยอะนะคะเชิญค่ะ กอดอันนี้ไว้ด้วยค่ะกอดไว้นะคะ
ป้าคะเอลซ่าไม่ดีขึ้นเลยค่ะย่าลงต่างหาก
เอลซ่าเอลซ่าคิดไปเองค่ะนี่อุ้ยหน้าตาสดชื่นหายแล้วเนี่ยจะหายแล้วค่ะอยู่ในรังนี้อีกสักพักหนึ่งนะคะรับรองหายแน่
ค่ะขอเปลี่ยนเป็นตู้เย็นได้ไหมคะป้าป้ามีตู้เย็นไหมคะแค่เอลซ่าได้แช่ตู้เย็นนิดนึงก็หายแล้วค่ะ
โอ้ยตู้เย็นตู้เย็นอะไรบ้านป้าไม่มีหรอกค่ะบ้านป้ามีแต่รังนี้แหละอ่ะอยู่ในรังนี้นะเดี๋ยวป้าหาอย่างอื่นมาช่วยอีกนะ
ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะไหนไหนไหนถุงน้ำร้อนอยู่ไหนกอดไว้กอดไว้เออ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 เดี๋ยวป้ามาโอ้ยไม่หมดเลี้ยวหมดแรงสักที ให้นั่งกอดตะเกียงไฟไปอีกเผื่อจะได้สลบสลบไปสักที เอลซ่า ป้ามีของใหม่มาให้แล้วค่ะตะเกียงค่ะตะเกียง
ทำไมอะคะไม่ร้อนร้อนร้อน
อุ้ยอุ้ยระวังสิคะเดี๋ยวก็ไฟไหม้หรอกก็เดี๋ยวป้าจะปิดลังเพื่อเป็นการรักษาเดี๋ยวจะมืดมีไฟไว้จะได้มีแสงเดี๋ยวน่ากลัวนะอ่ะเอาไฟไว้ใส่ไฟไว้ด้วยแค่นี้เองเดี๋ยวป้าไปหาเทปมาปิดลังก่อนนะคะเอลซ่า
เอ๊ะมันชักจะแปลกแปลกแล้วนะเนี่ยเอาเรามาใส่ลังแล้วนี่จะมาหาเทปมาปิดลังเราอีกชักจะสงสัยป้าคนนี้ละ แถวนี้จะมีใครมาช่วยเราได้ไหมเนี่ย อุ้ยนั่นโอลาฟนี่เสกให้โอลาฟพูดได้ก่อน
โอ้สวัสดีเจ้าหญิงเอลซ่าดีใจจังเลยเอลซ่าขอกอดหน่อยสิคิดถึงคิดถึง
อืมคิดถึงเหมือนกันนะโอลาฟโอลาฟถามหน่อยสิ
ว่าไงว่าไงถามมาได้เลย
เอลซ่าไม่สบายคุณป้าป้านี้อ่ะ ช่วยรักษาแต่ไม่เห็นจะหายเลย
อุ้ยแย่แล้วเอลซ่ารีบหนีไปป้าบ้านนี้เขาเป็นโจรขโมยเด็ก
ฮะโจรขโมยเด็ก
ใช่ใช่ใช่โอลาฟเห็นจับเด็กมาหลายคนเอาไปขายแต่โอลาฟช่วยอะไรไม่ได้ เอลซ่ารีบหนีไปนะรีบหนีไป
หนีไม่ได้หรอกเอลซ่าต้องไปจัดการป้าก่อนเดี๋ยวป้าจะไปทำกับเด็กคนอื่นอีก
แต่เอลซ่าไม่สบายอยู่นี่นา
เดี๋ยวเอลซ่าต้อง หาอะไรเย็นๆถึงจะหาย แต่ว่าบ้านนี้ก็ไม่มีตู้เย็นนะสิ
ทำไมจะไม่มีตู้เย็น ตู้เย็นบัลเลอร์เลยอยู่ในครัว เอลซ่ารีบไปทำให้ตัวเองหายก่อนเลย
ขอบคุณมากเลยนะโอลาฟเดี๋ยวเอลซ่าจะช่วยโอลาฟด้วยไปกับเอลซ่าเลย
เทปปิดลังอยู่ไหนเนี่ยฮะ พอจะใช้ก็หาไม่เจอทุกที อยู่ไหนนะ ตรงนี้ก็ไม่มี
นี่ไงตู้เย็น ไม่เห็นจะเย็นพอเลย น้ำแข็ง พลังเต็มแล้ว let it go let it go
โอ๊ยโอ๊ยเบาหน่อยเอลซ่า
ไอ้จ้า
มาแล้วจ้าเอลซ่าเทปปิดลังมาแล้ว เอ้าหายไปไหนอะเนี่ย แย่แล้ว เจ้าหญิงเอลซ่าหายไปไหนอะเอลซ่า เจอความร้อนเข้าไปละลายไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ เอลซ่า
หยุดอยู่ตรงนั้นนะ คุณป้าใจร้าย
ฮะ เอ้า เจ้าหญิงเอลซ่า ออกมาทำไมล่ะคะ เดี๋ยวก็ไม่สบายมากขึ้นหรอก มานอนพักในรังเร็ว มานอนมานอน
เอลซ่ารู้เรื่องหมดแล้ว ป้าเป็นโจรขโมยเด็กไปขาย
ไม่จริงค่ะไม่จริงไม่จริง นี่ฝันร้ายหรือเปล่าเนี่ยมโนอะไรไปเองหรือเปล่าคะ
ไม่มาโดหรอกค่ะ โอลาฟบอกทุกอย่างกับเอลซ่าแล้ว
จัดการไปเลยเจ้าหญิงเอลซ่าฮะทำไมทำไมทำไมโอลาฟพูดได้ขึ้นมาได้เลยเนี่ย
ได้เวลาของคุณป้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเอลซ่าจะจัดการเอง Let it go ฮ่าฮ่าเสกให้เป็นน้ำแข็งซะเลย ตามด้วยพลังพายุหิมะจ้า จ้าจ้าป้าอยู่แข็งๆนี้นะคะ เดี๋ยวเอลซ่าจะเรียกตำรวจมาจับไปเข้าคุก
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ